เตียวหุยหัวใจแห่งนักรบ เรื่องราวของเตียวหุยยอดขุนพลแห่งจ๊กก๊ก ผู้เปี่ยมด้วยความกล้าหาญแต่ก็มีเมตตาในหัวใจ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เตียวหุยปล่อยศัตรูเพราะเห็นแก่ลูกน้อย แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในจิตใจของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ บทที่หนึ่งเสียงกลองศึก อาณาดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งยุคสามก๊ก เสียงกลองศึกดังกึกก้องสะท้านฟ้า ปลุกหัวใจนักรบให้ฮึกเหิม หนึ่งในนั้นคือเตียวหุยยอดขุนพลผู้มีรูปร่างกำยำล่ำสัน ผิวสีดำขลับดุจเหล็กกล้า ดวงตาคมมกริบราวเหยี่ยว ผมเผ้ารุงรังเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงความเป็นนักรบผู้ไม่ใส่ใจในเรื่องหยุมหยิมเตียวหุยมิได้เป็นเพียงนักรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว และความซื่อสัตย์ที่ชาวบ้านชาวเมืองต่างให้ความเคารพและยำเกรงเตียวหุยเติบโตมาในครอบครัวชาวนา แต่ด้วยร่างกายที่แข็งแรงเกินคนทั่วไป ทำให้เขาแต่างจากเด็กคนอื่นๆ ตั้งแต่วัยเยาว์เตียวหุยชื่นชอบการฝึกฝนร่างกายและเรียนรู้วิทยายุทธต่างๆ เขาใช้เวลาว่างจากการทำไร่ไถนาฝึกฝนตนเองอย่างหนัก จนกลายเป็นผู้มีฝีมือร้ายกาจ ยากที่จะหาใครมาเทียบเทียมได้ เมื่อถึงวัยหนุ่มเตียวหุยได้เข้าร่วมกองทัพเพื่อรับใช้ชาติบ้านเมือง ด้วยความสามารถและจิตใจที่กล้าหาญ เขาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพนับออกรบอยู่เสมอ เตียวหุยไม่เคยหวาดหวั่นต่อศัตรูไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและต่อสู้จนถึงที่สุดความกล้าหาญของเตียวหุยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งแผ่นดิน ทำให้ศัตรูต่างหวาดกลัวเมื่อได้ยินชื่อของเขา ยามเมื่อเตียวหุยนำทัพออกรบเสียงกลองศึกจะดังกึกก้องสะท้านฟ้า ทหารใต้บังคับบัญชาต่างฮึกเหิมตามไปด้วย เตียวหุยจะขี่ม้าศึกสีดำทะมึน นำหน้าทัพอย่างอาจสง่างามมือถือทวนยาวอันเป็นอาวุธคู่กาย เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูเตียวหุยจะคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ข่มขวัญศัตรูให้เสียขวัญกำลังใจ เหล่าทหารของศัตรูต่างหวาดกลัวเมื่อได้ยินชื่อเตียวหุย พวกเขารู้ดีว่าหากต้องเผชิญหน้ากับเตียวหุยแล้ว โอกาสรอดชีวิตนั้นแทบจะไม่มี หลายครั้งที่ทัพศัตรูต้องแตกพ่ายไปเพียง เพราะได้ยินชื่อของเตียวหุยก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เตียวหุยเป็นที่รักและเคารพของทหารใต้บังคับบัญชา เขาปฏิบัติต่อทหารทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นทหารน้อยหรือยศสูง เตียวหุยจะดูแลเอาใจใส่ทหารทุกคนเป็นอย่างดี ทำให้ทหารทุกคนพร้อมที่จะสละชีพเพื่อเตียวหุยได้ทุกเมื่อเตียวหุยเป็นมากกว่าแม่ทัพ เขาเป็นเหมือนพี่น้องและเพื่อนร่วมรบของทหารทุกคน บทที่สองการเผชิญหน้า เตียวหุยยืนยันอยู่กลางสนามรบ เหงื่อไหลอาบใบหน้า แววตาดุดันจ้องมองไปยังทัพศัตรูที่ดาหน้าเข้ามา เสียงโห่ร้องกึกก้องของทหารทั้งสองฝ่ายดังสนั่นหวั่นไหว อาวุธในมือเตียวหุยคือทวนยาวคู่ใจที่ผ่านสมรภูมิมานับครั้งไม่ถ้วน ปลายทวนแหลมคมสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกาย วันนี้พวกเจ้าจะต้องตายที่นี่ เตียวหุยคำรามเสียงดัง ทหารศัตรูได้ยินก็ยินฮึกเหิม หมายจะเข้ามาสังหารแม่ทัพผู้เก่งกาจให้ได้ เตียวหุยไม่รอช้ากระโจนเข้าใส่ทัพศัตรูอย่างรวดเร็ว ทวนยาวในมือฟาดฟันไปมา สังหารทหารศัตรูล้มตายเป็นจำนวนมาก ทุกครั้งที่ทวนยาวสัมผัสร่างของศัตรู เลือดสีแดงฉานก็จะกระเซ็นประเปื้อนไปทั่วบริเวณ ทหารศัตรูพยายามเข้ามารุมล้อมเตียวหุย แต่ด้วยพละกำลังและความว่องไวที่เหนือมนุษย์ เตียวหุยจึงสามารถหลบหลีกการโจมตีได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ เขายังใช้ทวนยาวของเขาเป็นอาวุธป้องกันตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพปัดป้องดาบหอก และธนูที่พุ่งเข้ามาใส่เขาได้อย่างแม่นยำ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เตียวหุยราวกับพายุหมุนที่โหมกระหน่ำใส่ทัพศัตรู ทหารศัตรูล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่พวกเขาก็ยังคงดาหน้าเข้ามาอย่างไม่ย่อท้อ เพราะรู้ดีว่าหากสามารถสังหารเตียวหุยได้ ชัยชนะก็จะตกเป็นของพวกเขา เตียวหุยสังหารทหารศัตรูไปมากมายจนท่วมร่างไปด้วยเลือด แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง ความโกรธแค้นและความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดินเกิด คือพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้ต่อไปได้ ในขณะที่ทหารศัตรูกำลังอ่อนแรงลงเตียวหุยกลับยิ่งฮึกเหิมมากขึ้น เขาคำรามเสียงดัง และเริ่มโจมตีด้วยความเร็วและความรุนแรงที่มากขึ้น ทวนยาวขอฟาดฟันไปมาอย่างต่อเนื่อง สังหารทหารศัตรูที่เข้ามาขวางทางอย่างไม่ปราณีในที่สุดทัพศัตรูก็เริ่มแตกพ่าย ทหารที่เหลือต่างพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เตียวหุยไม่ยอมปล่อยให้พวกเขารอดไปได้ง่ายๆ ไล่ตามสังหารอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งไม่มีทหารศัตรูเหลือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว หลังจากที่การต่อสู้สิ้นสุดลง เตียวหุยยืนอยู่ท่ามกลางซากศพของทหารศัตรู ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือด แต่แววตาของเขายังคงดุดันและมุ่งมั่น เขาคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถปกป้องแผ่นดินเกิดของเขาเอาไว้ได้ เตียวหูถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าด้วยพละกำลังกล้าหาญและความมุ่งมั่น เขาสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าได้อย่างง่ายดาย บทที่สามหัวใจแห่งพ่อ เตียวหุยคำรามก้องป่าเสียงของเขาดังกึกก้องจนนกกาแตกตื่นบินว่อนชายร่างใหญ่กำด้ามทวนแน่น ดวงตาคมกริบจ้องไปยังร่างที่กำลังวิ่งหนีสุดชีวิต คิดหรือว่าจะหนีพ้นเงื้อมือข้าเตียวหุย เขาตะโกนไล่หลังเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวจากการทำสงครามที่เพิ่งจบลงเมื่อครู่ การรบครั้งนี้ดุเดือดเลือดพล่าน ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน สุดท้ายทัพของเตียวหุยเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แต่ความเสียหายก็มีใช่น้อย ทหารหลายนายต้องสังเวยชีวิตในสนามรบ เตียวหุยไล่ตามศัตรูที่เหลือรอดมาจนถึงชายป่า เขาเห็นชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต มือข้างหนึ่งกุมอะไรบางอย่างไว้แน่น ด้วยพละกำลังมหาศาล เตียวหุยพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทิ้งระยะห่างจากศัตรูทีละน้อยในที่สุด เขาก็คว้าตัวชายคนนั้นไว้ได้ชายผู้นั้นดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่อาจสู้แรงของเตียวหุยได้เลย เตียวหุยจับชายคนนั้นกดลงกับพื้นดินอย่างแรง ทวนในมือจ่ออยู่ที่ลำคอของเขา ยอมจำนนเสียเถิด เตียวหุยคำรามเสียงดังเจ้าไม่มีทางหนีรอดไปได้ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองเตียวหุย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเขาแหบแห้งและสั่นเครือทหารนายหนึ่งวิ่งตามมาสมทบเขาหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าเมื่อเห็นว่าเตียวหุยจับตัวศัตรูได้แล้ว เขาก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจท่านแม่ทัพเก่งกาจยิ่งนัก เขากล่าวชมเชยเตียวหุยเพียงแต่พยักหน้ารับเล็กน้อย ดวงตายังคงจ้องมองไปยังศัตรูที่อยู่ใต้ร่าง ขณะที่เตียวหุยเตรียมปลิดชีพศัตรู สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในอ้อมแขนของชายผู้นั้น มันคือผ้าห่อเล็กๆที่ดูบอบบางและเปราะบาง เตียวหุยขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาสั่งให้ทหารปลดผ้าห่อออกจากอ้อมแขนของชายคนนั้น ทหารทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆคลี่ผ้าห่อ สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของทุกคนคือทารกน้อย ผิวพรรณผ่องใสกำลังหลับไหลอย่างสงบ ทารกน้อยส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับจะบอกว่าตนเองกำลังหิว เตียวหุยชะงักไปดวงตาของเขาเบิกกว้าง เขาไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อน ภาพของทารกน้อยทำหัวใจของเตียวหุยอ่อนลงความกราดเกรี้ยวและความโกรธแค้นที่เคยมีค่อยๆจางหายไป เขาจ้องมองไปยังทารกน้อยด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งสงสารเห็นใจและสับสน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงต้องพาลูกน้อยมาเสี่ยงอันตรายในสนามรบ เตียวเตียวหุยเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้น ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปจากเดิม จากที่เคยแข็งกร้าวและดุดันกลับกลายเป็นอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจเขาเห็นน้ำตาคลอเบ้าของชายคนนั้น ชายคนนั้นมองลูกน้อยของเองด้วยความรัก และความห่วงใยอย่างสุดซึ้ง ท่านเป็นพ่อคน เตียวหุยเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ชายคนนั้นพยักหน้าทั้งน้ำตาข้าไม่มีทางเลือก ข้าต้องปกป้องลูกของข้า เขาตอบด้วยเสียงที่สั่นเครือ เตียวหุยเงียบไปครู่หนึ่ง เขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่ชายคนนั้นพูด เขาเข้าใจถึงความรักและความเสียสละของผู้เป็นพ่อ เตียวหุยค่อยๆลุกขึ้นยืน เขาปล่อยชายคนนั้นให้เป็นอิสระ ชายคนนั้นรีบคว้าลูกน้อยของตนเองเข้ามากอดไว้แน่บอก เตียวหุยหันไปสั่งทหารของตนปล่อยเขาไป เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทหารคนนั้นตกตะลึง เขาไม่เชื่อหูตัวเองท่านแม่ทัพ เขาอุทานด้วยความประหลาดใจข้าบอกให้ปล่อยเขาไปเตียวหุยคำรามเสียงดัง ทหารคนนั้นรีบทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว เขารู้ดีว่าเมื่อเตียวหุยตัดสินใจแล้ว ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้ชายคนนั้นมองเตียวหุยด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งขอบคุณและประหลาดใจเขาไม่คิดว่าเตียวหุยจะปล่อยตนเองและลูกน้อยไปขอบคุณท่าน ชายคนนั้นกล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย เตียวหุยเพียงแต่พยักหน้ารับเล็กน้อย เขาไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ เขาเพียงแต่ต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้อง เตียวหุยเดินกลับไปยังค่ายพักด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เขาเพิ่งได้เรียนรู้ว่าภายใต้เกราะเหล็กและความแข็งแกร่งของนักรบ ยังมีหัวใจที่อ่อนโยน เปี่ยมไปด้วยความเมตตาซ่อนอยู่ หัวใจแห่งพ่อที่เข้าใจถึงความรักและความเสียสละ เตียวหุยรู้ดีว่าสงครามเป็นสิ่งที่โหดร้ายและเลวร้าย แต่เขาก็รู้ด้วยว่าความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจสามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมาเตียวหุยยังคงเป็นนักรบที่กล้าหาญและแข็งแกร่ง แต่เขาก็เป็นนักรบที่มีเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เขาจดจำภาพของทารกน้อยและชายผู้นั้นไว้ในใจเสมอ เตือนให้เขาไม่ลืมว่าแม้ในสงครามที่โหดร้ายที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังและความเมตตาอยู่เสมอ บทที่สี่ความเมตตา บทที่สี่ความเมตตา เตียวหุยยืนตระหง่านอยู่กลางสนามรบที่เงียบสงัด แสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องร่างกำยำของเขา ทำให้เงาของเขาดูใหญ่โตและน่าเกรงขามยิ่งกว่าเดิม รอบกายเขามีเพียงทหารผู้ภักดีที่ยืนเรียงราย รอคอยคำสั่งสุดท้ายจากแม่ทัพของตน เบื้องหน้าเขาคือศัตรูถูกจับกุมตัวไว้ได้ พวกเขาเหล่านั้นล้วนอยู่ในสภาพที่อ่อนล้าบาดเจ็บ และสิ้นหวังจากการต่อสู้อันยาวนาน ท่านแม่ทัพ พวกเราจะทำอย่างไรกับพวกมันดี ทหารนายหนึ่งเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงกระด้าง พวกมันคือศัตรู พวกมันสมควรได้รับโทษทัณฑ์อย่างสาสม เตียวหุยหันไปมองทหารคนนั้น ดวงตาคมกริบของเขาฉายแววบางอย่างที่ยากจะคาดเดาได้โทษทัณฑ์ เขาถามเสียงต่ำ โทษทัณฑ์ใดเล่าที่จะสามารถชดเชยการสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ โทษทัณฑ์ใดเล่าที่จะสามารถนำชีวิตที่จากไปกลับคืนมาได้ทหารผู้นั้นเงียบไปไม่กล้าสบสายตาของเตียวหุย เขารู้ดีว่าแม่ทัพของตนเป็นคนที่มีเมตตา แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ การแสดงความเมตตาต่อศัตรูนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนักเตียวหุยถอนหายใจออกมาเบาๆ เขาเดินเข้าไปใกล้ศัตรูที่ถูกจับกุมตัวไว้ มองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ พวกเจ้าเป็นเพียงทหาร หาใช่ผู้วางแผนการ พวกเจ้าถูกส่งมาเพื่อทำคำสั่งเท่านั้น เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าเข้าใจดีว่าพวกเจ้าไม่มีทางเลือกอื่น ท่านแม่ทัพทหารอีกคนหนึ่งร้องท้วงขึ้นมา ท่านจะปล่อยพวกมันไปอย่างนั้น หรือพวกมันคือศัตรูพวกมันเคยเข่นฆ่าพวกเรา เตียวหุยหันกลับไปมองทหารคนนั้นด้วยสายตาที่เฉียบคมข้ารู้ดีว่าพวกมันเคยทำอะไรไว้ เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แต่การแก้แค้นไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเสมอไป การให้อภัยต่างหากที่จะนำมาซึ่งสันติสุข เขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับศัตรูอีกครั้ง ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป เขาประกาศเสียงดัง จงกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเจ้าไปอยู่กับครอบครัวของพวกเจ้า และจงอย่ากลับมาที่นี่อีก เสียงฮือฮาดังกระหึ่มขึ้นท่ามกลางทหารของเตียวหุย พวกเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของแม่ทัพของตนอย่างยิ่ง การปล่อยศัตรูไปโดยไม่ลงโทษนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถยอมรับด้านแม่ทัพ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ทหารนายหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ท่านกำลังทรยศต่อพวกเราอยู่ หรือเตียวหุยส่ายหน้า ข้าไม่ได้สยศต่อพวกเจ้า เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าเพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ถูกต้อง ทหารอีกคนหนึ่งเย้นการปล่อยศัตรูไปนั้นถูกต้องตรงไหน พวกมันสมควรตาย เตียวหุยเดินเข้าไปใกล้ทหารคนนั้น ความตายไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสิ่งเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ความเมตตาต่างหากที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ความเมตตาทหารคนนั้นหัวเราะเยาะ ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ความเมตตาใช้ไม่ได้ผลกับศัตรู เตียวหูจ้องมองเข้าไปในดวงตาของทหารคนนั้น ความเมตตาใช้ได้ผลกับทุกคนเขาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แม้กระทั่งกับศัตรู เขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับศัตรูอีกครั้ง พวกเจ้าจงไปเสียเขาออกคำสั่ง จงไปบอกคนของพวกเจ้าว่าเตียวหุยให้โอกาสพวกเจ้าได้มีชีวิตอยู่ จงอย่าทำให้ข้าต้องเสียใจกับการตัดสินใจของข้าในวันนี้ ศัตรูที่ถูกปล่อยตัวต่างพากันคุกเข่าลงคำนับเตียวหุยด้วยความสำนึกในบุญคุณ พวกเขารู้ดีว่าตนเองโชคดีเพียงใดที่ได้พบกับแม่ทัพที่มีเมตตาเช่นเขา พวกเขาสัญญาว่าจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้ และจะจดจำเตียวหุยในฐานะรบผู้ยิ่งใหญ่ที่มีหัวใจแห่งความเมตตา เมื่อศัตรูเหล่านั้นจากไป ทหารของเตียวหุยยังคงยืนอยู่ที่เดิมด้วยความไม่พอใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำแม่ทัพของตนถึงได้ตัดสินใจเช่นนี้ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าไม่มีประโยชน์ที่จะโต้แย้งคำสั่งของเตียวหุย เตียวหุยถอนหายใจออกอีกครั้ง เขารู้ดีว่าการตัดสินใจของเขาในวันนี้อาจจะไม่เป็นที่พอใจของทุกคน แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของข้า เขาเอ่ยกับทหารของตน แต่ข้าหวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเจ้าจะเข้าใจท่านแม่ทัพ ทหารนายหนึ่งเอ่ยขึ้น พวกเราเคารพในการตัดสินใจของท่านเสมอ แต่พวกเรายังไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงได้ปล่อยศัตรูไป เตียวหุยยิ้มออกมาเล็กน้อย ข้าพวกเขาไปเพราะข้าเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สองเขาตอบ ข้าเชื่อว่าแม้แต่ศัตรูก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าพวกมันกลับมาอีกครั้งล่ะ ทหารอีกคนหนึ่งถาม ถ้าพวกมันหักหลังท่านล่ะ เตียวหุยส่ายหน้าข้าไม่กลัว เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ถ้าพวกมันกลับมาอีกครั้ง ข้าก็จะสู้กับพวกมันอีกครั้ง แต่ข้าจะไม่ยอมให้ความกลัวมาครอบงำข้า เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าข้าเชื่อว่าสันติสุขสามารถเกิดขึ้นได้ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่สันติสุขจะไม่เกิดขึ้นหากเรายังคงยึดติดอยู่กับความแค้น เตียวหุยรู้ดีว่าหนทางสู่สันติสุขนั้นยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สันติสุขเกิดขึ้นจริง แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขาก็ตาม และในค่ำคืนนั้น เตียวหุยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาไม่เพียงแต่เป็นนักรบที่กล้าหาญและแข็งแกร่งเท่านั้น แต่เขายังเป็นนักรบที่มีหัวใจแห่งความเมตตาอีกด้วย และด้วยหัวใจแห่งความเมตตานี้เอง ที่จะทำให้เขาเป็นที่จดจำไปตลอดกาล